สวัสดีค่ะ ชีวิตเราทุกคนเนี่ยนะคะเอ่อมันก็ต้องเจอกับความไม่แน่นอนอยู่เรื่อยๆเลย เหมือนเป็นเรื่องปกติที่เลี่ยงไม่ได้จริงๆ แต่ก็น่าคิดนะคะ คือถ้าเป็นความเสี่ยงเราอาจจะพอประเมินได้บ้าง แต่พอเป็นความไม่แน่นอนเนี่ยเอ่อมันดูคาดเดายากกว่าเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเหมือนมองไม่เห็นทางข้างหน้าชัดๆ เนาะ วันนี้เราเลยไม่ได้จะมากำจัดความไม่แน่นอนนะครับ เพราะมันทำไม่ได้อยู่แล้ว แต่เราจะมาลองดูกันว่า เออ เราจะเข้าใจความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น แล้วจะอยู่กับมันยังไงให้ใจเราสงบลงได้บ้าง
ค่ะ แล้วทำไมความรู้สึกไม่แน่นอนมันถึงกระทบใจเราได้แรงขนาดนั้นเลยล่ะคะ
อืม คืออย่างนี้ครับ สมองเราเนี่ยพยายามจะคาดการณ์อนาคตตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัย พอเจออะไรที่ไม่รู้ไม่แน่ใจปุ๊บ มันก็เลยไปเปิดสวิตช์เอ่อความกังวลขึ้นมา ที่เรียกว่า anxiety นะครับ เกิดความรู้สึกตึงเครียด ไม่สบายใจ กลัวว่าอะไรแย่ๆจะเกิดขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเป็นกลไกป้องกันตัวตามธรรมชาติของเราเอง
ครับผม แล้วถ้าความรู้สึกนี้มันมันรุนแรงหรืออยู่นานๆเข้า บางทีมันก็ส่งผลเสียได้นะ อาจจะทำให้มองอะไรก็แง่ลบไปหมด รู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง หรือเอ่อมีอาการคล้ายๆ กับภาวะซึมเศร้าได้เลย
โห ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วพอจะมีวิธีที่เราจะรับมือกับความรู้สึกพวกนี้ได้ดีขึ้นไหมคะ แบบว่าฝึกใจเราเอง
มีครับ มีเครื่องมือที่ดีมาก ๆ เลยคือ การฝึกสติหรือ mindfulness ครับผม หลักการง่าย ๆ เลยก็คือ ฝึกที่จะรู้ทัน ความคิด ความรู้สึก หรือสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราในตอนนั้นๆนะครับ รู้แบบแค่รู้เฉยๆ ไม่ต้องไปตัดสินว่า เอ้ย ดีไม่ดีชอบไม่ชอบ แค่สังเกตไปตามจริง
อ๋อ เหมือนเป็นการกลับมาอยู่กับปัจจุบันจริง ๆ ใช่ไหมคะ แทนที่จะปล่อยให้ใจเราลอยไปคิดเรื่องอนาคตที่ยังไม่เกิด อย่างเช่นการเอ่อการกลับมารู้สึกถึงลมหายใจหรือว่าค่อยๆรู้สึกไปตามร่างกายแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย อาจจะลองสังเกตลมหายใจเข้า ออก หรือรู้สึกถึงเท้าที่แตะพื้นอยู่ก็ได้ สิ่งสำคัญคือการฝึกแบบนี้ มันไม่ได้ไปเปลี่ยนสถานการณ์ข้างนอกนะ ที่มันยังคงไม่แน่นอนเหมือนเดิม แต่แต่มันช่วยเปลี่ยนข้างในใจเรานี่แหละครับ ช่วยลดความทุกข์ หรือความแรงของอารมณ์ลบที่เรามีต่อสถานการณ์นั้นๆ
น่าสนใจมากค่ะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมคะ สมมติว่าเอ่อกำลังรอผลตรวจสุขภาพที่สำคัญมากๆ ใจมันก็ต้องกังวลอยู่แล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ความคิดแบบถ้าผลออกมาไม่ดีล่ะ มันมาแน่ ๆ การฝึกสติคือการที่เราเห็นความคิดนั้น เห็นว่าอ้อกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ แต่เราไม่จำเป็นต้องเชื่อ หรือปล่อยให้มันพาเราเตลิดไปไกล เราแค่รับรู้ แล้วก็ค่อยๆ ดึงความสนใจกลับมาที่ลมหายใจ หรือความรู้สึกอื่น ๆ ในปัจจุบันแทน มันเหมือนกดปุ่มหยุดความคิดฟุ้งซ่านชั่วคราว
อือหือ เหมือนเป็นการสร้างระยะห่างระหว่างตัวเรากับความคิดกังวลนะคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่เรื่องการยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ด้วยนะครับ การยอมรับในที่นี้ไม่ใช่ยอมแพ้นะครับ แต่คือการยอมรับความจริงว่า เออ ตอนนี้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้แหละ มีบางอย่างที่เราคุมได้ บางอย่างก็คุมไม่ได้ การยอมรับช่วยให้เราเลิกเสียพลังงานไปกับการดิ้นรนต่อต้านสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้
เข้าใจแล้วค่ะ คือยอมรับเพื่อที่เราจะได้เอาแรงไปโฟกัสกับสิ่งที่พอจะทำได้จริง ๆ ในตอนนี้
ครับผม พอเราหยุดต้านเราก็จะมีพลังงานเหลือไปคิดว่า แล้วเราจะทำอะไรกับปัจจุบันได้บ้าง
สรุปแล้วความไม่แน่นอนก็เป็นเหมือนเออส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราทุกคนต้องเจออยู่แล้วนะคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์การเป็นมนุษย์เรานี่แหละ และการฝึกสติ การกลับมารู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน ก็เหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราเอ่อทรงตัวอยู่ได้ แม้ในตอนที่คลื่นลมแห่งความไม่แน่นอนมันพัดมา
นี้เอ่ออยากชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า จะเป็นยังไงถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองต่อความไม่แน่นอนดู จากเดิมที่อาจจะมองเป็นศัตรูหรือสิ่งที่ต้องอดทนมากๆ ลองมองว่ามันอาจจะเป็นพื้นที่ว่างๆ ที่เปิดโอกาสให้สิ่งใหม่ๆ ที่เราคาดไม่ถึงเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นโอกาสให้เราได้เติบโตจากข้างในก็ได้นะคะ